ไทยประกันชีวิต รถจักรยานยนต์ Suzuki Next กะทิ 100% ตราอร่อยดี คาเมล่าเบบี้ทูเวย์พาวเดอร์ไบรท์
เข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์ค่ะ กับช่วงนี้เลยโอ้โหบางกอก
โอ้โหบางกอก
ตอนนี้นะคะเราอยู่ในรอบของการชิงแชมป์ประจำฤดูฝนนะคะ ปีที่ 7 แล้วค่ะ รอบเพลงเร็ว เรียกได้ว่านะคะ อีกไม่กี่อึดใจนะ เราจะได้รู้แล้วค่ะ ว่าใครจะเป็นแชมป์ประจำฤดูฝนกันนะคะ ระหว่างโรงเรียนสีคิ้วสวัสดิ์ผดุงวิทยาจากจังหวัดนครราชสีมาวันนี้น้องเขามีอะไรมาฝากเหรอคะโน้ตคะ
ก็ดีอย่างที่บอกว่าคะแนนในรอบเพลงช้านะเขานำอยู่เพราะเขาได้ไป 9.4
โอ้ อีกหนึ่งโรงเรียนนะคะ โรงเรียนห้วยต้นพิทยาคมจากจังหวัดชัยภูมิค่ะ
คะแนนเขาตามนี่เขาได้แค่
ใช่ค่ะเขาอาจจะมีการเตรียมตัวที่เราอาจจะคาดไม่ถึงนะคะต้องไปดูกันช่วงนี้เลยค่ะโอ้โหบางกอก
9.2 เอง โอ้โหบางกอก
มาเริ่มกันที่โรงเรียนแรกกันเลยครับ นี่ครับน้องๆจากโรงเรียนสีคิ้วสวัสดิ์ผดุงวิทยากำลังซ้อมกันอยู่เลยครับ เสียงร้องเป็นผู้หญิงซะด้วยสงสัยรอบนี้จะมีการเปลี่ยนนักร้องครับท่านผู้ชม อ้าวน้องเบนจี้นี่เองรอบที่ผ่านๆมาน้องเบนจี้มาเป็นแค่นักแสดงครั้งนี้จะมาถือไมค์ร้องเพลงเองเลยเหรอครับเนี่ย แม่น้องๆถึงกับลงไปนอนเลยครับ
เพลงนี้มันถ้ามันออกสรีระร่างกายเยอะค่ะ
ทุ่มเทแรงกายแรงใจกันขนาดนี้ยังไงแฟนๆช่วยส่งใจเชียร์น้องๆกันด้วยนะครับ มากันอีกฝั่งกันบ้างครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าห้องของแดนเซอร์และนักร้องนะคะ ตามปอยมาเลยค่ะ แดนเซอร์คะทำอะไรกันอยู่
ตั้งวงทำอะไรกันครับเนี่ยทำไมต้องตกใจกันขนาดนั้น
บิงโกค่ะ
แล้วเป็นภาษาอะไรเนี่ยคะ
ภาษาญี่ปุ่นค่ะ มันเกี่ยวกับตัวอักษรฮิรางานะของประเทศญี่ปุ่น เพราะว่าจะได้ฝึกการจำได้ด้วยค่ะว่าในแต่
เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ได้ทีเดียวเลยครับ ถึงเวลาน้องๆก็มาเริ่มซ้อมกันครับ หลังจากนั้นน้องๆก็มาร่วมกันรับประทานอาหารเพิ่มพลังกัน ต้องเอาใจช่วยน้องๆทั้งสองโรงเรียนกันด้วยนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ไปกัน